กาญจนบุรี ก๋วยจั๊บคากิ สูตรโบราณ แสนอร่อย คุณแม่มอบให้ รสชาติถูกปาก ลูกค้าอุดหนุนไม่ขาดสาย วันนี้ 16 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณถนนโค้งประปา หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกกันว่า ถนนนานาชาติ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ฝั่งตรงข้ามสถานีตำรวจท่องเที่ยว มีร้านก๋วยจั๊บโบราณรสเด็ดอยู่เจ้าหนึ่ง ที่มีสูตรลับเฉพาะไม่เหมือนใคร ต้มด้วยเตาถ่านแบบโบราณ สูตรคุณแม่ที่มอบให้ มีเมนูก๋วยจั๊บหลากหลาย เช่น ก๋วยจั๊บคากิ ก๋วยจั๊บซี่โครงหมู ก๋วยจั๊บกระดูกอ่อน ขายในราคาเพียงชามละ 35 บาท พิเศษ 40 บาท ซึ่งมีลูกค้าชื่นชอบในรสชาติ แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย นางสาวภูมิเรียงรักบุญ อายุ 51 ปี บอกว่า เมื่อก่อนตนเองเป็นสาวเย็บผ้าโรงงานที่กรุงเทพมหานคร แล้วเห็นว่าพักหลังแม่ไม่สบาย เลยกลับมาดูแลแม่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแต่เดิมแม่ก็หาบขายก๋วยจั๊บสูตรโบราณนี้ตามไร่ตามสวนต่างๆ ซึ่งตนได้บอกกับแม่ว่าอยากค้าขาย แม่จึงได้สอนสูตรก๋วยจั๊บโบราณสูตรเด็ดที่ขึ้นชื่อในหมู่บ้านให้ ซึ่งตนเองก็ได้ขายก๋วยจั๊บสูตรนี้ต่อจากแม่ มาตอนนี้ก็ร่วม 10 ปีแล้ว แต่ก่อนตนจะเข็นรถขายก๋วยจั๊บตามถนนเส้นโค้งประปา หรือที่นักท่องเที่ยวจะเรียกกันว่าถนนนานาชาติ แต่ตอนนี้ได้มาตั้งขายประจำที่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรี เริ่มขายตั้งแต่ 8 นาฬิกา ขายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด ซึ่งปกติจะขายหมดไม่เกิน 13 นาฬิกา ซึ่งลูกค้าที่มาทานที่ร้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย สังเกตจากไหนว่าอร่อย สังเกตจากคำที่ลูกค้ากินไม่มีน้ำเหลือเลย ซึ่งคนที่เคยกินครั้งแรกก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำในที่สุด เพราะติดใจในรสชาติของก๋วยจั๊บร้านเรา เพราะสูตรเด็ดในการต้มก๋วยจั๊บให้ออกมาอร่อย เราจะใช้เตาถ่าน เพราะเตาถ่านมันสามารถอุ่นก๋วยจั๊บให้ร้อนอยู่ตลอดเวลา ทำให้รสชาติคงที่ แต่ถ้าเป็นแก๊ส ก๋วยจั๊บมันจะไม่หอม ไม่ได้รสชาติที่ต้องการ สำหรับเมนูที่ร้านก็จะมีก๋วยจั๊บกระดูกอ่อน ก๋วยจั๊บซี่โครงหมู ก๋วยจั๊บคากิ บางวันอาจจะมีก๋วยจั๊บขาไก่ ขายในราคาชามละ 35 บาท พิเศษ 40 บาท ส่วนขนมหวานก็จะมีลอดช่อง เผือก แตงไทย น้ำกะทิก็เป็นสูตรของทางร้านเองด้วย ขายเพียงถ้วยละ 20 บาท ซึ่งทางร้านเราก็รับออกงานด้วย สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 098 840 6248
พูดถึงกับการค้าขายตรงนี้นิดหนึ่งครับ เริ่มมายังไง
แรกเริ่มเดิมทีเนาะ
อ่า
ก็ได้สูตรมาจากคุณแม่นะคะเมื่อก่อนก็เป็นสาวเย็บผ้าอยู่
อ่า อ๋อ
กรุงเทพ
ครับ
ทีนี้ก็พอแม่ไม่สบายก็เลยกลับมาบ้าน
ครับ
แม่ขายอยู่
ครับ
แม่ขายอยู่ก็ถามว่าแม่ถามว่าอยากขายของไหมเขาบอกว่าอยากขายก็เลยได้สูตรแกมาแกสอนเพราะเมื่อก่อนแกหาบขายตามไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ ครับ
ก๋วยจั๊บแกก็ขึ้นชื่อในหมู่บ้านอ่ะ
ครับ
เขาจะหาบขายไหนมีตัดอ้อยก็จะไป
อืม เออ ครับ
ทีนี้พอมาแกไม่สบายนะเขาก็หยุด หยุดก็ให้กลับมาบ้านก็มาจะขายของ สอนให้ทำเนี้ยค่ะก็ขายมาเรื่อยเรื่อย
อืม
ก็10 กว่าปีแล้ว
เหรอ
10 กว่าปีแล้ว
เราขายตรงนี้ประจำเหรอครับ
ตรงเนี้ยเพิ่งจะมาเริ่มทำการจะเข็นขายค่ะ
อ๋อ ครับ
เข็นเรื่อยเรื่อยไปเนี่ยเรื่อยไปจอดตรงนู้นทีนี้พอดีตรงนี้มีร่มไม้ก็เลย
อืม
ได้ร่มบรรยากาศดีด้วย
ครับ ครับ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
6 7 โมง7 โมงออกจากบ้านค่ะ
ครับ มาตั้งร้าน
ก็ขายเรื่อยตามรายทางมาเรื่อยค่ะแล้วแต่จะมาจอดอยู่ตรงหน้าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
พอบ่ายหน่อยก็เก็บแล้ว
เก็บแล้วหมดแล้ว
จ้ะ
ก็วันหนึ่งเป็นไงครับ การตอบรับของลูกค้าเรา
ก็ใช้ได้ค่ะลูกค้าบอกว่าอร่อยใช้ได้อร่อย
อ่า ครับ
สังเกตจากไหนสังเกตจากชามที่ลูกค้ากินไม่มีน้ำเหลือเลย
เออ ครับ
ชื่นใจเนาะพอเห็นลูกค้ากินแบบนั้นเราชื่นใจ
ครับ เห็นว่าที่เราใช้เตาถ่านนี่คือแรงบันดาลใจจากอะไรครับ
เตาถ่านเนี่ยนะคือมันสามารถอุ่นได้เรื่อยๆร้อนละอุเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแก๊สนะมันจะร้อนพุ่งเดียวมันไม่หอมไม่ได้รสชาติ
ครับ
เตาถ่านคือมันได้กลิ่นไอแบบก๋วยจั๊บโบราณไงเตาถ่าน
อ่า แล้วเมนูที่ร้านเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก๋วยจั๊บเนี่ยเครื่องผสม
เมนูที่ร้านก็จะมีกระดูกอ่อนซี่โครง
อืม
คากิ
อืม
ขาไก่บ้าง
ครับ
บางวันก็ไม่มีอย่างเงี้ยบางทีไปเจอขาเล็กจะไม่เอามาจะใช้ขาอ้วนๆใหญ่ๆค่ะ
อืม อืม แล้วส่วนขนมหวานเนี่ยครับ
ขนมหวานก็จะมีตามนี้ค่ะแล้วช่องเพื่อแตงไทย
อืม
หลักเลยค่ะ
อืม
แตงไทยนี่สั่งมาจากนครปฐมเลยนะเนื้อฟูอร่อยค่ะ
เหรออ๋ออืม แล้วน้ำกะทินี่สูตรเราเลย
สูตรเองค่ะ
เหรอ
ต้มน้ำใบเตยคั้นค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะต้มน้ำใบเตย
นานไหมครับ เวลาเคี่ยวนี่
ก็ต้มเคี่ยวสักพักอะให้น้ำใบเตยมันออก
ครับ
อันนี้จะไว้ยันเย็นไม่บูดนะคะ
ครับ
แต่ส่วนมากถ้าเกิดเราซื้อจากร้านค้าให้เข้าคั้นนะเนี่ยบางทีบูดบ่ายก็บูดอันนี้ไว้ยันเย็นไม่บูดค่ะ
อืม อืม กับร้านก๋วยจั๊บเนี่ยเรารับออกร้านไหมครับ
มา รับค่ะ
อืม ติดต่อได้ทางไหนครับ
เดี๋ยวมีเบอร์โทรให้ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
0988406248 ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าคากิเนี่ย
คากินะคะไหนนะ
อืม
เนี่ยค่ะ มันจะปนมันจะมีปนบ้างนะคะอันนี้พอต้มแล้วมันจะเป็นวุ้นเป็นวุ้นนะคะ
อืม อืม อืม
จะนุ่มมากค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
วุ้นค่ะ
คือเราไม่ใช้เครื่องใน
ไม่ใช้ค่ะไม่เน้นค่ะ
ไม่เน้นเลย เป็นคากิกระดูกอ่อน
จ้าส่วนมากจะเป็นคากิกระดูกอ่อนนี่นะคะเนี่ยค่ะถึงเห็นเป็นนี้นะไม่มันนะ
อืม อืม
อร่อยมากค่ะ
อืม อืม อืมโอ้
เป็น ส่วนมากถ้าเป็น
อืม
นี่ค่ะคากินะคะนี่ค่ะ นุ่มอร่อยค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นเอ็นแก้วด้วยนะ
อืม
แล้วก็จะกระดูกอ่อนอันนี้กระดูกอ่อนค่ะกระดูกอ่อน
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน